สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามของผมสุขู่สุคนครับนะเอาคลิปนี้นะครับ ผมสิมาเปิดตัวพามาเบิง ภายในเตาเผาถ่านซิ่งครับ ในรอบ5 ปีครับ ผมบ่เคยเปิดให้เบิงผมบ่เคย ทำคลิปลงให้เบิงเลยครับนะเบิงครับ นะ ให้มันสิแปลกจังไดนะครับ ผู้ที่มักเผาถ่านกะสีนี่นะครับ ผมสิใส่ไฟครับ ขนาดยามกลางเว็นได้ครับนี่4 โมงเช้าแล้ว <laughs> มึงมันมืดครับ นะครับ เบิ้งครับ นะ สิ ไปอธิบายครับมื้อนี้ ผู้ใดเบิ้งคลิปนี้ก็ถือว่าโชคดีครับ ผมเปิดโต ภายใน เตาถ่านซิ่งนะครับนะ ในรอบ5 ปีเลยครับบ่มีไฟหูจักครับ เคล็ดลับ เอาเบิ้งครับ นี่ครับนี่ อันนี้ ทางออกนี่ครับทางออกควันนะครับทางระบายควันออกนะครับมันสิมาใส่ นี่เห็นบ่ครับ มันสิมาพี่นี่ครับนี่ มันสิมาหมองนี่แหละครับนี่นะท่อนี่แหละครับ จากนั้นบาดนี้ นี่ครับ มองไฟออกมองไฟขึ้นครับล่างไฟเมื่อเขาเผาถ่านมันก็จะขึ้นมานี่ครับนี่ นี่ครับ ซ้ำหูหนูพูกกันละ นี่ จากนั้นครับรอบๆนะครับนี่ รอบๆแล้วก็ทั้งนี้ก็เป็นกากบาทครับนี่นี่ กากบาทมานี่ รอบๆมานี่ นะครับมันนี่เป็นกากบาท นะครับ นี่ก็มานี่คือเอา นี่ ครับ ทั้งนี้มาจะใส่หูตรงนี้หูเปลวไฟ หูเปลวไฟมันมองนี้ก็มาจาก นี่แหละครับ นี่ล่างไฟนะห้างไฟนี่แหละครับ นี่แหละครับ มาจากนี่นะครับ เอาที่นี่ปอก ที่ใส่มันเป็นปอกขนาด1 เมตรนะครับนี่ จากนี้มานี่ มาข้างนี่1 เมตร นะ ต่อกัน2 ปอกครับพี่น้องครับ ต่อกัน2 ปอกครับนี่ ครับ2 ปอก นี่แต่ละปอกอยู่ตรงนี้ครับนี่ มันมีการแตกอยู่นี่ เห็นบ่ครับนี่ มีการแตกอยู่นี่แต่ละปอก ปอกนี่ความแต่ละปอกสูงปานใด เมตร 20ครับโอนโทษครับ60 เซนครับนะ ปอกมันมีความสูง60 เซน2 ปอกก็120ที่นี้เวลาเหตุครับให้เฮาฝังลงไปดิน นะฝังลงไปในดินนี่20 เส้นครับให้มันเหลือขึ้นมาจากนี่1 เมตรนะครับ20 เส้นเห็ดอย่างแน่เขามาเทพื้นครับ ทั้งเทพื้นทั้งเฮ็ดให้มันเป็นร่องขึ้นมานะครับเทพื้นนี่อย่างดีนะครับมีเหล็กมีหยังใส่ ก็มีเหล็กโพอยู่ครับนี่ มีเหล็กโพอยู่ นะ นี่ครับ นะ สะดวกสบายครับ ดีมากเลยครับนี่ โอ้มันมืดครับ จากนี้กันเหลือ1 เมตรครับนี่เห็นบ่ครับระดับเอวผมนี่ นี่ครับ เอา บ่เข้าใจกับคอมเมนต์มานะครับเด้อ บ่เข้าใจกับคอมเมนต์มานะครับ ผมสิอธิบายให้ฟัง นี่ เอามองนี่หูไฟเขื่อนนะครับ มันก็สิไหม้แล่นเป็นน้ำร่องครับนี่แล่นเป็นน้ำร่องกากบาทนี่ครับนี่ ความร้อนเปลวไฟไปนี่มันสิเผาไหม้ได้เสมอกันทั้งนี้ปองระบาย ควันออกนี่ครับทั้งนี้ไฟขึ้น ทั้งนี้ไฟขึ้น ทั้งนี้ควันออก ร่องกากบาทนี่รอบๆนี่นะครับก็คือให้ไฟแลน ให้เฟื่อนใหม่ได้ทั่วถึงกันครับ เอาคลิปนี้นะครับมาเปิด ความลับภายในเตาเผาถ่านซิ่งนะครับในรอบ5 ปีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ